สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้ช่องแสนหามีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ วันนี้หยิบยกเอาเรื่องของธรรมเนียมโบราณเรื่องของการถวายตัวในราชสำนักมาฝากกันค่ะ ในอดีตคำว่าส่งเข้าถวายตัวเป็นคำที่เด็กๆได้ยินแล้วจะเกิดความตื่นเต้นเป็นพิเศษ อาจจะมีอารมณ์ปลาบปลื้มยินดี หรือไม่ก็หดหู่เสียใจ การเข้าถวายตัวนั้นก็คือการเข้าไปเป็นข้าทูลละอองพระบาทในพระเจ้าอยู่หัว หรือเหล่าพระมเหสีเทวีทั้งหลาย รวมไปถึงเหล่าพระราชวงศ์พระองค์อื่นด้วยค่ะคุณผู้ฟัง โดยธรรมเนียมการเข้าถวายตัวนี้ถือเป็นธรรมเนียมโบราณมาแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ผู้ที่เข้าถวายตัวนั้นส่วนใหญ่จะเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ไปจนถึงวัยดารุณีแรกรุ่นที่ล้วนแต่เป็นราชนิกูล เป็นลูกหลานขุนนางบรรดาศักดิ์ เพราะเมื่อบุตรหลานของตนได้เข้าถวายตัวไปอยู่ในความดูแลของเหล่าพระราชวงศ์แล้ว เขาจะกลายเป็นข้าหลวงเด็ก ซึ่งก็จัดอยู่ในกลุ่มของชาววังทั้งชั้นกลางชั้นสูง แล้วก็จะได้รับการศึกษาอย่างชนชั้นสูง เนื่องจากเจ้านายแต่ละพระองค์ก็ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่ได้รับการศึกษามาแล้วในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกริยามารยาทชั้นสูง ด้านภาษาต่างประเทศ อักษรศาสตร์ งานเรือนชั้นสูง รวมไปถึงด้านการค้าการลงทุนอีกด้วย จึงเรียกได้ว่าในพระบรมมหาราชวัง หรือวังหลวงนั้น เปรียบเสมือนศูนย์กลางที่รวมเอาความเจริญ ความทันสมัยในทุกๆด้านไว้มากที่สุดของประเทศ และก็มีการติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศที่คนภายนอกยากที่จะเข้าถึงค่ะคุณผู้ฟัง ในการถวายตัวแต่ละครั้งนั้น ผู้เข้าถวายตัวก็จะต้องเตรียมธูปเทียนแพเพื่อเชิญเข้าไปถวายแก่เจ้านายพระองค์นั้นๆ และจะต้องทำการตกลงกันระหว่างเจ้านายพระองค์นั้นกับผู้ปกครอง หรือผู้นำเข้าไปถวายว่า เด็กคนนี้จะถวายเฉย หรือถวายขาด ซึ่งการถวายตัวทั้งสองแบบนี้นะคะ มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนกับคุณผู้ฟัง การถวายเฉยจะคล้ายๆกับการเข้าไปอยู่โรงเรียนประจำ โรงเรียนกินนอน เมื่อเรียนจบหลักสูตร ก็สามารถทูลลากลับไปอยู่บ้านกับพ่อกับแม่ ประกอบอาชีพมีครอบครัวทำที่อยากจะเป็นได้ หรือประสงค์ที่จะเป็นข้าทูลละอองพระบาทต่อไปอีกก็ยังได้ค่ะคุณผู้ฟัง แต่หากเป็นการถวายขาด ก็จะหมายความว่าผู้ที่ถูกถวายตัวนั้นเมื่อได้รับการศึกษาเลี้ยงดูอย่างสตรีชั้นสูงแล้ว ก็จะเป็นข้าทูลละอองพระบาทอยู่ในวังหลวงต่อไป ผู้ปกครองจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆนอกจากความเป็นพ่อแม่ ดังนั้นผู้ถูกถวายตัวจะเป็นคนของเจ้านายพระองค์นั้น ตำแหน่งหน้าที่ที่ทำ เช่น เป็นข้าหลวงคนสนิท หรือเลขา รวมไปถึงดูแลกิจการต่างๆ เป็นต้น แต่ถ้าบุญภาวาสนาส่ง ก็อาจถูกถวายตัวขึ้นไปเป็นสนมเจ้าจอมก็ได้ และถึงแม้ว่าเจ้านายพระองค์นั้นสิ้นพระชนม์ไปแล้ว ก็ยังต้องตกเป็นกรรมสิทธิ์ หรือเป็นมรดกของหลวงต่อไปอีกค่ะ ทั้งอิสรภาพทางร่างกายและหัวใจจะสิ้นสุดกรรมสิทธิ์ในตัวก็ต่อเมื่อโปรดเกล้าให้พ้นสภาพการเป็นคนของหลวง หรือกราบบังคมทูลลาออกจากการเป็นข้าหลวงและรอโปรดเกล้าต่อไป เช่นในเรื่องสี่แผ่นดินนะคะคุณผู้ฟังที่แม่แช่มแม่ของพลอยได้นำพลอยเข้าถวายตัวเป็นข้าทูลพระบาทในเสด็จพระองค์หญิง เพื่อให้ได้รับการเลี้ยงดูและก็ศึกษาอย่างสตรีชั้นสูง โดยการถวายตัวในครั้งนั้นเป็นการถวายขาด เมื่อพลอยโตเป็นสาวแล้วเป็นที่หมายปองของคุณเปรมผู้เป็นมหาดเล็กหลวง ดังนั้นคุณเปรมจึงต้องให้ผู้ใหญ่ไปสู่ขอตัวแม่พลอยมาจากท่านพระยาพิพิธ ผู้เป็นพ่อแม่ของพลอย ซึ่งก็มีข้อความที่ท่านพระยาพิพิธได้กล่าวไว้ว่า เห็นทีจะลำบากเพราะแม่แช่มแม่ของพลอยได้ถวายพลอยเป็นข้ารับใช้ในเสด็จพระองค์หญิงตั้งแต่ยังเล็ก ถวายขาดเสียด้วย ฉันจึงถือว่าพลอยเป็นกรรมสิทธิ์ของเสด็จพระองค์หญิง การออกเหย้าออกเรือนเห็นทีจะเป็นธุระของเสด็จพระองค์หญิงท่าน นั่นก็เป็นประเพณีนะคะคุณผู้ฟังเพื่อเป็นการประดับเกียรติยศด้วย เพราะถ้าบังเอิญหลานสาวหรือบริวารที่ได้รับการชุบเลี้ยงหรืออบรมมานั้นเป็นดารุณีรูปงามที่มีโอกาสติดหน้าตามหลัง บังเอิญมีโชควาสนาดี เป็นที่ต้องพระราชหฤทัยก็ย่อมเป็นความชื่นชมที่ได้นำเบิกถวาย ทั้งจะได้มีบริวารอันมีเกียรติอยู่ในสังกัดด้วย เคยมีปรากฏว่าเจ้าจอมบางท่านได้รับพระมหากรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเกียรติยศทรัพย์สินเป็นอันมาก บางทีก็ส่งผลพลอยได้ออกมาสู่ญาติพี่น้องให้มีความเจริญในหน้าที่ราชการ และก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะคุณผู้ฟัง เกี่ยวกับเรื่องการถวายตัวนั้น ศาสตราจารย์กิตติคุณวิษณุเครืองาม ได้เคยให้สัมภาษณ์ไว้ในไทย พี บี เอส ดังนี้นะคะคุณผู้ฟัง ท่านกล่าวถึงประเพณีการถวายตัวเข้าวังว่าถ้าจะเปรียบเทียบปัจจุบันก็คือการมอบตัวการถวายตัว หรือการนำผู้น้อยไปฝากผู้ใหญ่ การนำบุคคลที่เป็นเพศชายหรือหญิงก็ได้ วัยเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ได้ ไปฝากไปมอบตัว หรือไปรายงานตัวต่อครูบาอาจารย์ ตลอดจนเจ้านายที่อุปถัมภ์ ซึ่งในโบราณกาลนั้นการถวายตัวเข้าวังมีวัตถุประสงค์อยู่หลายประการด้วยกัน บางก็ว่าเพื่อเป็นศิษย์ บางก็เพื่อเป็นข้าหลวงหรือมหาดเล็ก ยิ่งไปกว่านั้นก็คือเพื่อเป็นบาทบริจาริกา นางห้าม หรือเจ้าจอมของเจ้านาย ธรรมเนียมเหล่านี้มีมานานแล้ว ทว่าใครจะสุ่มเดินเข้าไปก็ไม่ได้ จะต้องมีผู้ใหญ่หรือขุนนางที่เป็นที่รู้จักพาไป การถวายตัวเข้าวังของผู้ชายนั้น หากยังเป็นเด็กชายก็จะถวายตัวเป็นมหาดเล็ก ส่วนผู้หญิงก็เริ่มจากการเป็นนางข้าหลวง ในการถวายตัวย่อมมีขนบธรรมเนียมที่ชัดเจน กล่าวคือต้องมีดอกไม้ธูปเทียน เป็นเครื่องบูชาต่อเจ้านายท่านนั้นๆ ดังเช่นที่เห็นในวรรณกรรมเรื่องของสี่แผ่นดิน ของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชที่มีการพาแม่พลอยไปถวายตัว การถวายตัวเข้าวังเช่นนี้จึงกลายเป็นการรายงานตัวที่ใช้มาสืบจนปัจจุบันกับคุณผู้ฟัง การถวายตัวเข้าวังแล้วย่อมต้องมีบทบาทหน้าที่ หากยังเด็กก็จะให้เล่าเรียนหนังสือ มีการจัดครูมาสอน บางครั้งอาจได้เรียนรวมกับเจ้านาย เพื่อปลูกฝังความรู้แก่ผู้ถวายตัวอย่างเต็มภาคภูมิ รวมทั้งการฝึกวิชาชีพตามเพศสภาพ คือผู้หญิงฝึกในส่วนแม่บ้านงานครัว งานร้อยดอกไม้ เป็นต้น ส่วนผู้ชายนั้นเน้นการฝึกทหารอยู่เวร หรือหากผู้ถวายตัวฝึกมาเป็นอย่างดีแล้ว ก็จะถูกส่งไปให้ปฏิบัติงานเลย ผู้ชายหรือที่เรียกว่ามหาดเล็กจึงมีหลากหลายแผนก หลากหลายหน้าที่ เช่น มหาดเล็กไล่กา ที่เวลาเจ้านายทรงบาตรตอนเช้าจะคอยไล่กาที่มาตอมอาหาร มหาดเล็กฝึกทหาร มหาดเล็กตั้งเครื่อง ที่คอยดูแลเรื่องสำรับพระกยาหาร ส่วนผู้หญิงหรือข้าหลวงนั้นเมื่อโตเป็นสาวก็จะเรียกว่าคุณข้าหลวง ครั้นเมื่อฝึกงานต่างๆจนชำนิชำนาญแล้ว เมื่อโตเป็นสาวก็จะมีการถวายบังคมลาออกเรือนไป พระบรมมหาราชวังนั้นแบ่งเขตพระราชฐานเป็นสองเขต เขตพระราชฐานชั้นนอก ชายหญิงสามารถสัญจรไปมาได้ ส่วนเขตพระราชฐานชั้นในจะเป็นที่ของผู้หญิงเท่านั้น ดังนั้นเจ้านายบุรุษหรือมหาดเล็กย่อมไม่สามารถย่างกรายมายังเขตพระราชฐานชั้นในได้ ด้วยเหตุนี้นางข้าหลวงที่มีลักษณะเข้มแข็งบึกบึน น่ากลัว น่าเกรงขาม เฉกเช่นชายชาตรี จึงได้รับหน้าที่เป็นจ่าโขน มีหน้าที่ในการเฝ้าเวรยามดูแลรักษาความปลอดภัยภายในเขตพระราชฐานชั้นใน อย่างไรก็ตาม เจ้านายบางพระองค์ก็มีวังข้างนอกหลายแห่ง แต่ละพระองค์จึงสามารถมีข้าหลวง มีมหาดเล็กของตนได้ ดังเช่น รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีการสร้างวังสวนสุนันทาเป็นที่ประทับของเจ้านายสตรี ก็จะมีคนนำบุตรหลานไปถวายตัวเป็นข้าหลวงหรือมหาดเล็ก เมื่อบุรุษไม่สามารถย่างกรายไปยังเขตพระราชฐานชั้นในได้ ส่วนสาวชาววังชีวิตก็อยู่เพียงหลังกำแพงพระบรมมหาราชวังเท่านั้น ออกมาเดินสัญจรได้เพียงเขตพระราชฐานชั้นนอก แต่ไม่สามารถไปยังบริเวณนอกพระบรมมหาราชวังได้ หากจะไปก็ต้องมีเรื่องมีระเบียบมีความจำเป็นที่ชัดเจน ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากยิ่งที่สาวชาววังจะพบรัก หรือได้สานสัมพันธ์กับชายใด โอกาสที่สาวชาววังจะเจอเนื้อคู่ จึงเป็นการออกนอกวัง เช่น ตามเสด็จกระบวนพระราชดำเนิน การทูลลาออกไปเยี่ยมบ้าน หรือการออกไปจ่ายตลาด โดยบริเวณประตูราชวัง ที่สาวชาววังใช้เดินทางออกจากพื้นที่ดังกล่าว เรียกกันลำลองว่าประตูดิน อันเป็นบริเวณหน้าวัง หรือทางออกที่มีผู้คนนำของมาขาย มีการฝากจดหมายให้ญาติที่อยู่ในวัง ตลอดจนมีโอกาสพบปะใครต่อใครได้ง่าย ที่ประตูดินแห่งนี้จึงเป็นที่ที่ชายหนุ่มมักจะพากันมารุมดูสาวชาววัง อันเป็นที่มาของสำนวนเจ้าชู้ประตูดินด้วยประการนี้เองค่ะ นี่เป็นคำสัมภาษณ์ของท่านศาสตราจารย์กิตติคุณวิษณุเครืองามนะคะ คุณผู้ฟัง จะขอยกตัวอย่างคนที่ถวายตัวเป็นข้าหลวงของพระราชชายาเจ้าดารารัศมีนะคะ อย่างเช่น เจ้าโสภาณเชียงใหม่ ได้ถวายตัวเป็นข้าหลวงพระราชชายา ซึ่งพระราชชายาเองมีศักดิ์เป็นเจ้าป้าค่ะ ได้นำเจ้าโสภาไปเลี้ยงดูในวังให้หัดเรียนดนตรีไทย ขับร้อง เจ้าโสภาจึงได้เป็นช่างซอแล้วก็ช่างฟ้อนประจำตำหนัก เจ้าจินดาณเชียงใหม่ ถวายตัวเป็นข้าหลวงต้นห้องพระราชชายา ทำหน้าที่จัดที่บรรทม น้ำสง พระภูษา ฉลองพระองค์ ปัดกวาดห้องบรรทม ดูแลเรื่องพระกยาหารที่ข้าหลวงยกมา จัดเตรียมขึ้นโต๊ะเสวย เจ้าเทพกัญญาณเชียงใหม่ ลงมาอยู่ในวังหลวงตั้งแต่อายุสิบสอง กับเจ้าทิพเกสร บุตรีเจ้าน่านชื่นที่มารับราชการเป็นเจ้าจอมมารดาในรัชกาลที่ห้า จึงได้เรียนหนังสือแล้วก็เรียนดนตรีไทยจนมีความชำนาญมาก อีกยังเรียนถ่ายรูปกับนายโรเบิร์ตเลน จึงได้เป็นช่างภาพหญิงประจำราชสำนักฝ่ายในและช่างภาพอาชีพหญิงคนแรกของเมืองไทย ต่อมาเจ้าทิพเกสรถึงแก่กรรม เจ้าเทพกัญญาจึงเข้าถวายตัวเป็นข้าหลวงในตำหนักพระราชชายา จึงโปรดให้เจ้าเทพกัญญารับหน้าที่เป็นหัวหน้าวงดนตรีไทยประจำตำหนักของพระองค์ เจ้าอินทวไลย เมื่อยังเด็กพระราชชายาได้นำตัวไปอยู่ด้วยที่วังหลวง และนำตัวถวายเป็นข้าหลวงพระวิมาดาเธอ เมื่อพระวิมาดาเธอสิ้นพระชนม์ เจ้าอินทวไลยจึงกลับนครเชียงใหม่ ถวายตัวเป็นข้าหลวงพระราชชายาที่พระตำหนักดาราภิรมย์ หม่อมฟองจันทร์ยุคนหรืออินทรขัต ถวายตัวเป็นข้าหลวงต้นห้องพระราชชายาตั้งแต่อายุเจ็ดปี ตามเสด็จตลอดเวลา เป็นคนถือตลับหมากหรือกระโถน และหัดฟ้อนรำที่วัดเจดีย์กิว อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะคุณผู้ฟัง ซึ่งคนที่เข้าไปถวายตัวก็จะได้รับการอบรมสั่งสอนแล้วก็มีหน้าที่ต่างๆกันนะคะ เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนะคะ คุณผู้ฟังจะยกตัวอย่างอีกตัวอย่างนึงนะคะ ที่เกิดขึ้นของคุณแจ่มสุนทรเวชกับคุณอุทุมพรวีระไวทยะค่ะ เมื่อพระยาดำรงแพทยาคุณผู้เป็นบิดาได้ถวายคุณอุทุมพรเป็นข้าหลวงในสมเด็จพระพันปีหลวงแล้ว คุณอุทุมพรก็ย้ายเข้าไปอยู่ในราชสำนักของสมเด็จพระพันปีหลวง และโปรดให้ศึกษาเล่าเรียนที่โรงเรียนราชินี เมื่อสำเร็จการศึกษาก็กลับไปอยู่ที่วังพญาไทต่อมาสมเด็จพระพันปีหลวงเสด็จสวรรคต คุณอุทุมพรจึงได้กราบบังคมทูลลากลับมาอยู่ที่บ้านกับคุณหญิงสงวนผู้เป็นมารดา เพราะพระยาดำรงแพทยาคุณถึงแก่อนิจกรรมไป ทำให้คุณอุทุมพรได้เริ่มรู้จักกับคุณแจ่มแล้วก็เกิดชอบพอกัน แต่แล้ววันหนึ่งทั้งคู่ก็ต้องจากกันเพราะคุณอุทุมพรต้องเดินทางไปนครปฐมกับมารดา การเดินทางไปนครปฐมคราวนี้ทำให้ท่านเจ้าคุณผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมได้พบกับคุณอุทุมพร และได้จัดคนมาสู่ขอคุณอุทุมพรไปเป็นคุณหญิงของท่าน คุณอุทุมพรไม่ยอมเพราะตนรักชอบกับนายแจ่มอยู่แล้ว จึงได้แจ้งให้นายแจ่มทราบข่าว เมื่อนายแจ่มทราบข่าวก็ไม่รู้จะหาทางออกได้อย่างไร สุดท้ายตัดสินใจหาโอกาสนำความกราบบังคมทูลทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทรัชกาลที่หก เมื่อรัชกาลที่หกทรงทราบความแล้วจึงรับสั่งให้คุณพนักงานไปเจรจากับคุณหญิงสงวน แต่คุณหญิงสงวนท่านว่าได้ตกลงไปกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมแล้วว่าจะยกลูกสาวให้ เกรงจะเสียผู้ใหญ่ รัชกาลที่หกจึงได้มีพระบรมราชโองการให้คุณหญิงสงวนไปเฝ้า ซึ่งคุณอุทุมพรได้เล่าไว้ว่า เมื่อกลับจากเข้าเฝ้าในวันนั้น คุณแม่เล่าทางน้ำตาว่า ในหลวงทรงอ้างสิทธิ์ครอบครองในตัวดิฉัน โดยคุณแม่ได้ถวายขาดให้สมเด็จพระพันปีหลวง สมเด็จพระพันปีหลวงนี่ก็คือสมเด็จพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีนะคะคุณผู้ฟัง โดยคุณแม่ได้ถวายขาดให้สมเด็จพระพันปีหลวงทรงชุบเลี้ยงมา เมื่อสมเด็จพระพันปีหลวงสวรรคตแล้ว ดิฉันก็ต้องตกเป็นมรดกตกทอดกลายเป็นคนของหลวงต่อไป หรือเรียกอีกอย่างว่าห้าม เหตุการณ์นี้ทำให้คุณแม่หมดสิทธิ์ที่จะเอาดิฉันไปยกให้ใคร ในหลวงทรงมีพระราชดำรัสว่า พวกห้าม ถ้าใครอยากจะได้ก็ต้องทำหนังสือขอพระราชทาน นำความทูลเกล้าเข้ามา ซึ่งเป็นราชประเพณีที่ปฏิบัติมาแต่โบราณ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าอยู่หัวจะพระราชทานยกให้เสมอไป การที่จะพระราชทานหรือไม่นั้นย่อมสุดแต่พระราชวินิจฉัย แต่แล้วพระเจ้าอยู่หัวก็เห็นกับความรักของทั้งสอง จึงโปรดให้นายแจ่มทำหนังสือขอเข้ารับพระราชทานคุณอุทุมพรไปเป็นภรรยา และแล้วความรักของทั้งคู่ก็ได้สมหวังดังปรารถนาค่ะ อันนี้อ้างอิงจาก เฟซบุ๊ก คลังประวัติศาสตร์นะคะคุณผู้ฟัง ขอบคุณข้อมูลดีๆจากคลังประวัติศาสตร์ สนุก ดอทคอม ไทย พี บี เอส ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ